เอามาดูข้อที่1นะครับข้อที่1เนี่ย จงหาผลลัพธ์ของนะ1,001ไอ้10,001นะ10,001นะต้องเลข1ก็เป็นเลข1เนาะกำลัง2ลบนะ9,999กำลัง2ส่วนด้วย1,001กำลัง2ลบ999กำลัง2มีค่าเท่าไหร่นะครับมีค่าเท่าไหร่ ข้อนี้คิดยังไง
TheGuruFirst ครูเฟิร์สเองครับ
นะครับข้อนี้เนี่ยใครมาออกมั่งนะข้อนี้ใครออกมั่งนะใครตามเข้ามาดูทีหลังนะครับนะครูก็ยังอยากให้เราทำไมนะ ลองดูว่า ลองกดหยุดก่อนนะครับนะ ลองกดหยุดก่อนแล้วก็ลองคิดตามดูนะใครเข้ามาดูทีหลังนะครับก็ลองกดหยุดก่อนเป็นระยะระยะนะครับ ข้อนี้ทำยังไง ข้อนี้นะก็คือ 10,000นะครับนะ 11,000กำลัง2ลบนะ9,999กำลัง2ลบนะ 1,000นะ1กำลัง2ลบ999กำลัง2ข้อนี้เราใช้เรื่องอะไรดีมองออกไหม ต้องเป็นเรื่องผลต่างกำลัง2ถูกต้องไหมข้อแรกง่ายๆนะเบาๆนะเบาๆนะเรียกน้ำย่อยนะเรียกน้ำย่อยนะครับก็คือเราใช้สูตรอะไรลูกหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2เท่ากับหน้าลบหลังถูกต้องไหมครับคูณกับหน้าบวกหลังนะข้อนี้เรียกน้ำย่อย ก็จะกลายเป็น 10,000นะ11,001ลบ9,999นะครับ ส่วนด้วย 1,001นะ ลบกับ999นะครับแล้วก็คูณโทษทีข้างบนเนี่ยแยกมาอย่างนี้นะลบตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นบวก 10,000นะ1,001บวก9,999โอเคไหม ส่วนด้วยข้างล่างก็เป็นเท่าไหร่ลูกนะไอ้ตรงนี้ก็กำลังสองลบตรงนี้นะก็แยกเป็น 10,000นะ1,000นะบวกกับ9,999โอเค ข้างบนลบกันได้เท่าไหร่ลูก 1,000 1,001ลบ900 9,999ลบกันก็เหลือ2โอเคไหมส่วน 11,001บวกเลข1ทดไปตรงนี้จะได้เท่าไหร่เลยนะตรงนี้จะได้เท่ากับ 20,000 ข้างบนนะตรงนี้ก็เป็น 20,000 ข้างบนเป็น 20,000ละ นะข้างบนเป็น 20,000นะ ส่วนข้างล่างนะ10,000 1,001ลบ999ลบกันเหลือ2โอเคไหม ข้างล่างนะบวกกัน 1,001บวก999เป็น 2,000 โอเคไหมครับเพราะนั้น2กับ2ตัดทิ้งนะ3ตัวตัดทิ้งโอเคไหม0 3ตัวตัดทิ้ง2ตัวตัดทิ้งตรงนี้เป็นเลข10ข้อนี้คือ10นะข้อนี้ตอบข้อที่1โอเคไหมเข้าใจ
TheGuruFirst ครูเฟิร์สเองครับ